สวัสดีครับ วันนี้พบเจอกับ ทีมงานลุงบุญส่งนกเขาใหญ่วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง วันนี้ก็มาต่อกันหลายที่ครับ วันนี้ก็ ร้อนพอสมควรครับ วันนี้ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ ปนเปื้อกันไปครับ ก็วันนี้มาจัดเฉลยอีกตัวครับหน้าบ้านลุงส่ง
แต้มที่2ครับ
ตอนแต้มที่สองครับ เวลาพักเที่ยงก็เลิกกันแล้วแหละก็เลยติดลมมาต่อกันที่นกต่อทิ้งไว้ ติดแล้วครับเสียงโตครับตัวนี้มาดูนะครับ หูเปิดดีจังเลยครับเนี่ย นี่ครับ เลยน้องนำโชคครับ
นี่น้องนำโชคนะครับเฉลยแต้มที่2ครับ
สวยครับสวย
โอ้ยเฉลยตัวนี้สวยครับ
ครับสวยเสียงใหญ่ครับหูเปิด
เสียงดีคูเปิดนะครับ
ครับผม
นี่พี่แบงค์ปลดได้ไหมครับตัวผู้ตัวเมีย
พอเข้ากันนานพอสมควรครับดูดบุหรี่หมดสองมวนนะครับ
โอ้ตัวนี้เอายากใช่ไหมครับเนี่ย
ยากมากครับ
รู้สึกว่าตอนนี้พี่แบงค์จะฮอตสุดนะครับเนี่ยออกได้ทุกทีครับทุกวัน
ตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้นะครับตัวนี้เสียงดีด้วย
ครับตัวผู้ครับ เสียงดีครับ
เอาละครับยังไงตอนเย็นให้ลุงส่งสรุปอีกทีนะครับว่าได้กี่แต้มกันแล้วนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ